นะคะ จะบอกว่า อ่าจะบอกว่าวันนี้นะคะ มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะทำให้พวกเราเนี่ยสวยสวยข้ามคืนเลยดีไหมคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเจ๊ขอ แชร์สไลด์หน่อยนะคะ โอเคนะคะ ก็แนะนำตัวเองนะคะ ชื่อเจี๊ยบนะคะ พักพิมลปุณกิริยากรนะคะ ไม่มีสไลด์แนะนำตัว เพราะว่าเวลารีบนะคะ เพราะว่ามีเวลาน้อยนะคะ ก็จะบอกว่า วันนี้นะคะ บริษัทเรานะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ อย่าบอกว่าทุกคนควรจะใช้นะคะ เป็นวิตามิน ซี plus HA Triple นะคะ ก็ก็คือว่าเป็นเซรั่มผสมสดนะคะ ที่ลดเลือนริ้วรอยนะคะทำให้เราหน้าเด็กทำให้เราหน้าใสทำให้เราหน้าเด้งดีไหมคะ ดีนะคะ ก็ใครเชื่อว่าใครใช้แล้วนะ เจี๊ยบขอแนวร่วมเนี่ยว่าใครใช้บ้างแล้วตัวนี้นะคะ เสื้อสีส้มเพราะว่าผลิตภัณฑ์เราสีส้มค่ะพี่กุ๊กอ่า ทีนี้เราเรารู้ไหมคะว่าวันนี้เราอะใช้ผลิตภัณฑ์ Artistry นะคะ ทุกๆขวด ทุกๆหลอดนะคะ เรามีนักวิทยาศาสตร์ที่ เป็นที่ปรึกษาทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผลิตนะคะ กว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมานะคะเนื้อครีมแต่ละเนื้อนะคะ ที่เราใช้ลงไปนะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่ไก่กานะคะ ไม่ใช่เคาน์เตอร์แบรนด์ธรรมดา แต่มันเป็นวัดเขาเรียกอะไรอ่ะ การพัฒนาสินค้าและการคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับคนวัยแบบไหนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นคณะที่ปรึกษาทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่บริษัทนะคะ แอมเวย์เนี่ยจ้างมาแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่เราใช้กันนะคะ ก็กด แปดแปดแปด นะคะ ให้กับบริษัทและ Artistry นะคะ ที่อยู่ในใบหน้าเจี๊ยบมาเนี่ยน่าจะเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ คือเจี๊ยบก็ love มากนะคะ ถ้าได้พูดเนี่ยคือเหมือนองค์ลงนะคะ เพราะว่าเรารักมากนะคะ เรารักใบหน้าเราไหมคะ เรามีหน้ากี่หน้าคะ หน้าเดียวใช่ไหมคะ แล้วเรารักหน้าเราไหม แล้วเราจะกล้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราไม่รู้ที่มาที่ไปไหมว่ามันมายังไง จริงไหมคะ เจี๊ยบก็ไม่กล้าใช้นะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ เจี๊ยบก็ love Artistry นะคะ อยู่ในดวงใจเจี๊ยบเสมอ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็ทุกๆผลิตภัณฑ์ใน Artistry เนี่ย คือล้วนแล้วมาจากฟาร์มออร์แกนิกของ Nutrilite เรากิน Nutrilite ผอมถูกไหมคะ Body Key โปรตีน Double X ถูกไหมคะ New Artistry ก็เช่นกันนะคะ เป็นสารอาหารสำหรับผิว นั่นเอ่อ Body Key คือสารอาหารที่เราทำแล้วผอมถูกไหมคะ แต่ว่า Artistry เนี่ยค่ะ เป็นสารอาหารที่ให้กับผิว เดี๋ยวจะขอจับเวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิน ก็นะคะ มีเมล็ดเซียขาวนะคะ แล้วก็มี acerola cherry เห็นไหม วิตามินซีสดนะคะ แล้วก็มี spinach นะคะ ผักขม แล้วก็มีเม็ดทับทิมนะคะ ผลทับทิม ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ อยู่ในบรรจุอยู่ในขวดสีส้มนะคะ ที่เจี๊ยบจะเล่าในต่อไปนี้นะคะ สิ่งสำคัญนะ ก่อนที่เราจะรู้จัก ผิวเรานะคะ อยากให้ทุกคนนะ เข้าใจเรื่องห้าประการของผิวเทคโนโลยี Skin Nutrition หน่อยนะคะ ว่าวันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะอ่า คือถ้าผิวเรานะมีการกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดี นะคะแล้วก็ภายในผิวเราเนี่ยมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีมีการกักเก็บผิวดีเนี่ยผิวเราจะอุ้มน้ำชุ่มชื่นนะคะผิวเราจะเรียงตัวเม็ดนะคะทุกคนมองมองไปที่หน้าจอนะคะจะเห็นผิวเป็นเม็ด ที่มันเรียงต่อกันแน่นๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าผิวเรามีริ้วรอยเมื่อไหร่นะคะเซลล์ผิวเราจะแห้งลีบแบนทำให้เกิดริ้วรอยหน้าเราก็จะเหี่ยวย่นห้อยเคยเห็นฝ้าห้อยไหมคะน่าจะห้อยลงมาแบบนี้มันจะไม่มีการกระชับแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ประการที่สองคือประการปกป้องผิวก็คือช่วยในเรื่องของการระคายเคืองบนผิวหนังเคยไหมคะว่าใช้ผลิตภัณฑ์บางตัวแล้วเนี่ยเป็นผื่นคันเป็นผดระคายเคืองมากๆเพราะว่าของเรานะคะผ่านการทดสอบในคลินิกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งนี่คือประการไมโครไบโอมค่ะช่วยเรื่องของอะไรป้องกันสิ่งแวดล้อมนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะแอมเวย์นะคะคิดค้นมาเพื่อป้องกันผิวเราแล้วก็ป้องกันสิ่งแวดล้อมแล้วก็ป้องกันผิวจากการทำร้ายของสิ่งแวดล้อมด้วยทุกวันนี้อากาศดีไหมคะไม่ดีเลยนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวแดดแรงมากๆเลยนะคะอันนี้คือช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันจะมากระทบผิวเราแล้วก็ประการเสริมโครงสร้างของผิวทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนเรียบยืดหยุ่นแล้วก็กระชับอ่าตัวเรายังอยากกระชับเลยจากนั้นผิวเรานะคะก็ต้องการกระชับเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูว่าวิตามิน ซี HA Triple Triple เนี่ยช่วยดูแลประการใดบ้างนะคะอ่า ผิวที่สุขภาพดีคือผิวที่ดูอ่อนเยาว์ถูกไหม แต่หลายคนเมื่อกี้ เอ็ม ซี บอกว่าเดาอายุจะไม่ถูกนะคะเดี๋ยวจะบอกอายุตอนท้ายนะคะผิวที่ดูอ่อนเยาว์คือผิวที่ดูฉ่ำวาวไม่แห้งกร้านเป็นขุยถูกไหมคะผิวที่อ่อนนุ่มแล้วก็สะอาดใส เราหายากเนอะแล้วก็ผิวที่ไม่มีริ้วรอยแน่นอนค่ะคืออายุนะคะอายุเยอะริ้วรอยมันต้องมาแต่เราสามารถที่จะต้านมันได้ว่าอย่าเพิ่งมานะเธอคือชะลอเส้นริ้วรอยให้มันช้ากว่านี้หน่อยได้ไหมนะคะแล้วก็ผิวที่เนียนเรียบแล้วก็ละเอียด ดูกระชับนี่คือผิวที่ดูอ่อนเยาว์จริงไหมอ่ะเราพวกเราสำรวจกันนะคะว่าเรามีผิวแบบนี้หรือเปล่านะคะอ่ะช่วยกันตอบหน่อยนะคะ สุขภาพผิวที่ไม่ดีคือสัญญาณแห่งวัยมาละผิวที่มีหมองคล้ำนะคะทุกคนเจอหมดเจ๊ก็เคยมาก่อนนะคะผิวหมองคล้ำไม่สม่ำเสมอนะคะเม็ดสีผิวส่วนเกินนะคะก็คือจะเป็นฝ้ากระนะคะแล้วก็สูญเสียความยืดหยุ่นอย่างที่บอกว่าผิวหน้ามีการหย่อนคล้อยของใบหน้านะคะมีร่องน้ำหมงน้ำหมาก ริ้วแปดริ้วเก้าริ้วนะคะแล้วก็มีริ้วรอยผิวขาดความชุ่มชื้นเจ๊จะบอกว่าความชุ่มชื้นเป็นสิ่งที่สำคัญกับผิวมากที่สุดถ้าผิวเรามีอายุนะคะคือผิวขาดความชุ่มชื้น ทุกครั้งที่จะพูดเรื่องผิวนะคะจะจะนึกถึงแอปเปิลนะคะแอปเปิลเนี่ยเป็นผลผลไม้ที่มีความอุ้มน้ำจริงไหมถ้าเราปอกเปลือกออกมา น้ำจะฉ่ำมาก ถ้าเราปอกเปลือกแล้วก็ทิ้งไว้ มันจะเป็นไงคะ แห้ง เพราะว่ามันมีอากาศ ความดำเหี่ยวนะคะ ผิวของแอปเปิลเนี่ยจะเหี่ยวเหมือนผิวเราเลยค่ะ วันนี้เปลือกแอปเปิลนะคะ มันจะเป็นความชุ่มชื้นในการอุ้มผิวเราไว้ ถ้าเกิดวันนี้ความชุ่มชื้นเราหมดไป นั่นคือ ประการสัญญาณแห่งวัยว่าวันนี้ผิวเราอ่ะจะมีริ้วรอยแล้ว แต่นะคะ ข่าวดีคือผิวที่สุขภาพไม่ดีหรือผิวที่แก่กว่าวัยนั้นน่ะสามารถกลับมาดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพดีได้ดีไหมคะ เออ มันเจ๋งตรงนี้นะคะ มันเจ๋งตรงที่ว่าแอปเปิลที่มันเหี่ยวแล้วอ่ะมันสามารถที่จะทำให้มันตึงได้ เออ ดีไหมดี เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็การเปลี่ยนแปลงของผิวตามธรรมชาติเมื่อมีอายุขึ้นมาเนี่ยนะคะ แน่นอนนะคะ รูขุมขนกว้าง ผิวมันนะคะ ผิวมันไม่ไม่ balance นะคือปกติเคยผิวแห้งก็ผิวมัน จริงๆผิวเราไม่ได้มันนะคะ แต่ผิวเราเนี่ยขาดความชุ่มชื้นดังนั้นต่อมน้ำต่อมผลิตไขมันมาเลยทำงานมาก เราก็รู้สึกว่าผิวมันเราแก่ช้า แต่จริงไม่ค่ะ พอผิวมันมากๆนะคะรูขุมขนเราจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ มันเลยทำให้น้ำมันมันผลิตออกมาเยอะ ซึ่งจริงๆเราขาดความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ผิวจะแห้งตึงใน สูงวัยตามค่าเฉลี่ยจริงไหมคะดังนั้นคนที่อายุเยอะผิวจะแห้ง ทุกอย่างแห้งหมดจริงไหมคะอ่าดังนั้นเราอย่าให้แห้งนะคะ แล้วก็ผิวสัมผัสเนี่ยไม่เนียนเรียบ จับไปแล้วเนี่ยตะปุ่มตะป่ำนะคะ คือเอาหลังมือเนี่ยลูบขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสะดุดนั่นคือผิวคุณไม่เนียนเรียบนะคะ แล้วก็ริ้วรอยตื้นเนี่ยมองเห็นได้ง่ายคือ เป็นผิวที่สูงวัยนะคะ แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี แล้วก็มีร่องลึกเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดี แล้วก็ เหลืองไม่สดใส แล้วก็ผิวเนี่ยไม่สดใส นั้นผิวที่เคยยืดหยุ่นสุขภาพดีนะคะ มันก็เลยสุขภาพไม่ดีก็คือตามวัยนั่นเองนะคะ จะบอกว่า เอ่อในในห้องนี้นะคะ ใครอายุยี่สิบห้าบ้างคะ น่าจะหายากนะห้องเนี้ย <laughs> มีไหมคะอายุยี่สิบห้านะ ก็ถ้าอายุยี่สิบห้าก็ดีใจด้วยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วการทำลายของผิวนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่อายุยี่สิบห้าแต่มันจะชัดเจนตอนอายุสี่สิบถ้าเราไม่ดูแลนะคะ บางครั้งบอกเอ้ยเราอายุยังน้อยอยู่เลยนะคะ อายุผิวกับอายุจริงไม่เหมือนกันนะคะ อายุผิวเนี่ยมันอาจจะนำหน้ากว่าอายุจริงก็ได้จริงไหมคะอ่าดังนั้นเรามาชะลอริ้วรอยกันดีกว่านะคะ ทีนี้เรื่องราวของคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนคือทำให้ผิวเรามีความยืดหยุ่นถูกไหมคะ ใครกินคอลลาเจนบ้างคะ กดมาให้หน่อยได้ไหมคะ ใครกินคอลลาเจนบ้าง พี่แพรบอกอายุยี่สิบห้านะคะ อายุเซลล์ใช่พอเราลดน้ำหนักค่ะอายุเซลล์ แต่อายุผิวเนี่ยต้องมาตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าใช่หรือเปล่า ทีนี้ความสำคัญของคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนช่วยให้ผิวเนี่ยมีความเต่งตึง ไร้ริ้วรอย มีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ให้ผิวเนียนเรียบ อิ่มเอิบ แล้วก็นุ่มเด้งงั้นเวลาเรากดผิวหน้าลงไปทุกคนลองกดผิวหน้าลงไปหน่อย ถ้ากดปุ๊บเนี่ยนะคะ บุ๋มตามนิ้วเราไปนะคะ แสดงว่าเนี่ยผิวเราไม่เด้งแล้วนะคะ มันจะไปตามนิ้วเรานะคะ ก็คุณเริ่มที่จะคอลลาเจนเราเนี่ย มันรัดแน่นกันแล้ว แล้วมันมันมันคือ มันมีเกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ผิวที่อ่อนแอนะคะ จากอายุที่เรามากขึ้น คอลลาเจนก็จะผลิตน้อยลงนะคะ เกิดขึ้นน้อยลงแล้วก็เกิดริ้วรอยได้มากขึ้น แต่เชื่อไหมคะว่าทุกวันนี้เรากินคอลลาเจนไหม กินไหมคะทุกคน กินนะคะ แต่จริงๆจะบอกว่าถ้าเรากินแล้วนะคะ เป็นการเพิ่มคอลลาเจนอย่างหนึ่ง แต่เราอยากให้ตัวเราเองสังเคราะห์คอลลาเจนได้ไหมคะงั้นวิตามินซีจำเป็นอย่างยิ่งในการสังเคราะห์คอลลาเจนบนผิวหน้าเรา คอลลาเจนนะคะ ที่เราทานทุกเช้าเย็นเนี่ยนะคะ สองซองต่อหนึ่งวันเนี่ยก็ช่วยในเรื่องผิวทั้งตัว แต่ว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเราเนี่ยใช้วิตามินซีสดผสมสด ทามันลงบนใบหน้าเราเลยค่ะ มีตังก็ทามันไว้ที่คอเลยค่ะ คือคุณจะตึงยันคอนะคะ ยกเว้นหูนะ ก็ตึงไปด้วยนะคะ <laughs> ใครอยากหูตึงนะคะ ก็ทาที่หูได้เลยนะคะ คอลลาเจนตัวนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ตัวนี้นะคะ วิตามินซีนะคะ เอช เอ ตัวนี้ค่ะ มันช่วยทำให้อะไร ช่วยให้ลดริ้วรอย ความหมองคล้ำไม่สดใส สีผิวดูไม่สม่ำเสมอ วิตามินซีช่วยได้ทันที เห็นผลทันทีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเก่าหรือสูตรใหม่ก็ตาม แล้วตัว เอช เอ สาม โมเลกุลนะคะ ทำให้ผิวที่แห้ง แล้วก็รอยตื้นที่มองเห็นชัด บางคนเนี่ย เห็น เห็นริ้วรอยเห็นชัดมากนะคะ พอทาไปแค่คืนนึงนะคะ เชื่อไหมคะว่า เดี๋ยวจะให้ดูบท จะจะให้ดูบททดสอบนะ ผลทดสอบว่าแค่หนึ่งคืนนะคะ รอยตื้นที่มองเห็นเนี่ยมันจางลง แล้วก็เปปไทด์ blend นะคะ เปปไทด์คือ คือเป็นโปรตีนอย่างหนึ่งนะคะ ช่วยลดริ้วรอยตื้นที่มองเห็น แล้วก็ริ้วรอยลึก ริ้วรอยลึกนะคะ เช่นอะไรบ้าง ใครชอบขมวดคิ้วบ้าง เจี๊ยบนี่แหละค่ะ เป็นคนที่สายตายาว แล้วก็ช่วงเนี้ย คือถ้าเราไม่ใส่แว่นนะคะ เจี๊ยบจะขมวดคิ้ว อันนี้ค่ะจะเป็นไม่ดีมากๆเลยนะคะ ก็จะทำให้เรามีเนี่ย รอยที่เราเห็นร่องลึกได้ รวมไปถึงให้มันคล้อยแล้วก็ดูกระชับได้ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือช่วยในเรื่องของริ้วรอยที่บางครั้งนะ คนที่ฉีดโบท็อกซ์นะคะ เขาจะฉีดบริเวณที่บนนี้ค่ะ มีคนชวนเจี๊ยบหลายคนมากว่าไปจิ้มเข็มไหมอะไรเงี้ย ก็ไม่กล้านะคะ ไม่กล้า เจี๊ยบเชื่อว่าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดี เจี๊ยบก็ยื้อด้วยผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ จนไม่ไหวแล้ว แล้วค่อยว่ากันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของโสม พลังงานสารต้านอนุมูลอิสระ อาจจะบอกว่าตัวเองยังไม่เคยใช้เข็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ เมล็ดเซียขาวดูแลเกราะป้องกันผิวให้มีสุขภาพดี ดังนั้นเนี่ยเมล็ดเซียขาวอยู่ในผลิตภัณฑ์ทุกตัวใน Artistry ช่วยช่วยอะไร ช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นในผิว ทำให้เป็นเกราะป้องกันผิวนะคะ ดังนั้นนะ เอ่อผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ออกมาใหม่ๆทั้งหมดนะคะ ก็คือมีส่วนผสมของเมล็ดเซียขาวทั้งหมดเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ Triple Plus เนี่ยช่วยเรื่องของการลดริ้วรอย ผิวกระจ่างใสและเติมความชุ่มชื้น เรามีแค่สามข้อนี้นะ ก็ชนะเลิศแล้วค่ะ เออ แล้วสิ่งสำคัญคือ ต่างกว่าสูตรเดิมยังไง วิตามินซีเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเดิมมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นวิตามินซีบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัดจาก acerola cherry จากฟาร์มนิวทริไลท์เลยนะคะ แล้วก็ที่เรากินนะคะ ทุกวันนี้คือมันอยู่ในขวดที่เราทา ทั้งกินทั้งทา คุณว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเด้งทั้งตัว มันก็จะใส่ทั้งตัวนึกออกไหมเออเราก็กินวิตามินซีอยู่แล้ว แต่เราก็ทาอีกนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยลดริ้วรอย ผิวกระจ่างใส แล้วก็มี antioxidant ด้วยนะคะ บางทีเราเจอแสงแดด เจอมลภาวะต่างๆนะคะ ก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะทีนี้มาดูว่าตัวนี้นะคะ มีความคงตัวของวิตามินซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงนะคะ วิตามินซีนะบริสุทธิ์จะละลายอยู่ในสารละลายได้เนี่ย เซรั่มหรือครีมเนี่ยจะสูญเสียประสิทธิภาพเร็วมาก แต่ อาร์ ที ซี นะคะ ใช้นวัตกรรม activating cap ก็คือว่าช่วยเก็บกัก คือมันจะวิตามินซีที่อยู่ในแคป ยังไม่ผสมคือยังคงอยู่ได้ แล้วก็ไม่ไม่สูญสลายในวิตามินซีเลย เจ๋งไหมโคตรเจ๋งนะคะ แค่ขวดเนี้ยกับราคาน่ะก็เทียบกันไม่ติดแล้วไปใช้ยี่ห้ออื่นทำไม จริงไหมคะงั้นวิตามินซีที่บอกว่าคือสดอยู่ใหม่เสมอนะคะ จนกว่าเราจะเปิดใช้งาน คุณเชื่อไหมคะว่าทำไมครั้งแรกมันถึงได้ผลลัพธ์ที่ดีมากครั้งแรก เพราะว่ามันสดมากพอเรากดเข้าไปผสมปุ๊บเนี่ยแล้วทาลงไปในผิวหน้าในคืนแรกนะเช้าขึ้นมานะ หน้าไม่ขาวให้ไปคืนเลย แต่ไม่ต้องคืนหรอก เพราะว่ามันโคตรเจ๋งเลย ไม่ต้องไปคืนนะคะ เพราะว่ามันดีมากคุณจะอยากใช้ขวดที่สองต่อเลยค่ะ แล้วก็โมเลกุลสามนะคะ เอช เอ โมเลกุลสามช่วยอะไรทำให้ผิวเรานะคะ อิ่มฟูมากขึ้น อิ่มฟูยังไงคะเขาเขาบอกว่าวิตามินซีตัวเดิมนะคะ มันต้องแปลงก่อน แต่ตัวนี้มันสามารถซึมเข้าผิว แล้วก็ทำให้ผิวอิ่มได้ในทันทีที่เราใช้เลย พอเรานอนไปใช่ไหมคะ เช้าตื่นมานะคะ ผิวเราเนี่ยจะฟู อิ่ม เราแค่ล้างน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ซับหน้าเบาๆนะคะ โห หน้าเราจะแบบออร่ามาก ใครที่อยากออร่าทันทีข้ามคืน หรือว่ามีเดท หรือว่ามีงานสำคัญอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลองใช้ดูนะคะ แค่คืนเดียว แล้วคุณจะติดใจ คุณจะใช้ต่อในขวดที่สอง แล้วก็ทำให้สมดุลความชุ่มชื้นภายในผิวนะคะ ยืดหยุ่นมากขึ้น ส่วน เอช เอ ตัวที่สอง ช่วยในเรื่องของการซึมสู่ชั้นบนสุด คือทำให้ผิวเราอ่ะมันนุ่มเด้งอ่ะทันทีอ่ะที่เราใช้นะคะ ตัวที่สามคือโมเลกุลใหญ่นะคะ อยู่ด้านบนสุดของผิวทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่น ชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ริ้วรอยเนี่ยดูเนียนเรียบในทันที เออ มันดีจริงๆนะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะให้ดูผลลัพธ์นะคะ ของคนที่เขาใช้นะคะ แล้วก็มีเปปไทด์เบรนนะคะ ช่วยทำให้ ทั้งสองชนิดออกฤทธิ์ตรงจุด คือเขาจะรู้เลยว่าตรงไหนมีริ้วรอย เขาจะวิ่งไปทำงานตรงจุดเลย แล้วก็ป้องกันเกิดการริ้วรอย คือลดลดเลือนริ้วรอยล่องลึก และป้องกันเกิดริ้วรอย ดีไหมคะ เออ แต่ตัวอื่นนะ ตัว ตัวเก่านะคะ แค่ลดเฉยๆ แต่ตัวนี้มันป้องกันด้วยนะ ถ้าเราใช้ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะ คุณจะมีตำรวจเยอะแยะเลยอยู่บนผิวหน้าเราค่ะ เราจะแบบ นิ่งนอนใจกับมลภาวะทั้งหลายเราไม่กลัวเลยค่ะหน้าท้าแดดได้เลยสบายมากถ่ายรูปใช่ไหมต้องเอาแดดส่องหน้าถึงจะสวยใช่ไหมอ่าสบายมากหน้าไม่คล้ำแน่นอนถ้าใช้วิตามินซีตัวนี้นะคะแล้วก็จะบอกว่าในส่วนผสมนี้นะคะก็จะมี พลังต้านอนุมูลอิสระจากวิตามินซีเนี่ย คูณ สองจุดสี่ เท่า แล้วก็มีโสมที่ให้พลังงานกับผิวทำให้ผิวมีสุขภาพดีนะคะ คือจะบอกว่าคือทั้งหมดทั้งมวลนะคะอันเนี้ย ช่วยเรื่องของทำให้ผิวเรามีสุขภาพดีเมื่อกี้จะบอกแล้วว่าผิวที่ที่ที่ดูแก่คือผิวที่มีสุขภาพไม่ดีแต่อันเนี้ยคุณสมบัติเขาทำให้เสริมประการการเก็บความชุ่มชื้นของผิวให้มีสุขภาพดี นั่นรู้ยังว่าวันนี้ประการไหนที่วิตามินซีช่วยก็คือเก็บกักความชุ่มชื้นด้วยที่มันเป็นสาเหตุของทำให้ผิวเราเนี่ยมีริ้วรอยแล้วก็แก่ก่อนวัยนะคะอ่ามาดูกันอันนี้คือเป็นผลบททดสอบของในคลินิกนะคะของบริษัทที่ส่งมานะคะห้าวันเห็นไหมคะอันนี้คือน่าจะเป็นริ้วรอยลึกเห็นไหมคะจางลงไหมคะด้านขวา จางลงตื้นลงไหมคะอ่ะตื้นตื้นขึ้นไหมคะตื้นขึ้นนะคะก็ใช้ระยะเวลาห้าวันนะคะนี่ตรงบริเวณหางตาแอนเจี๊ยบบอกนะคะเวลาใช้คุณก็จะกดกดบริเวณที่เรามีลึกๆนะคะ กดลงไปให้เซรั่มมันเข้าไปในริ้วรอยเรานะคะเขาก็จะช่วยแล้วอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไร มุมปากใช่ไหมคะก็ บางคนก็จะแบบมีรอยลึกนะคะก็จะช่วยเรื่องของตื้นขึ้นนะคะอันนี้เนี่ยสิบสองวันนะคะ แล้วก็อันนี้คือความเม็ดสีเห็นไหมเมื่อกี้บอกว่าเรื่องของเม็ดสีผิวถ้าวันนี้เราเม็ดสีผิวไม่สม่ำเสมอผิวหน้าเราจะคล้ำเราก็จะมีฝ้ามีกระเกิดขึ้นแต่อันนี้ก็ทำให้ผิวเขาเนี่ยดดูจมูกเขานะคะมันใสขึ้นแล้วก็ดูที่ บริเวณฝ้าเม็ดสีผิวที่มันเกิดขึ้นด้านซ้ายนะคะเข้มกว่าด้านขวาแต่ด้านขวาใช้มาประมาณห้าสิบสี่วันกี่เดือนคะ หนึ่งขวดใช้ได้หนึ่งเดือนก็เกือบสองเดือนแต่เชื่อไหมคะเจี๊ยบใช้เนี่ยสิบห้าวันหมดนะคะไม่ใช่เดือนหนึ่งนะไม่รู้อ่าหน้าอาจจะใหญ่มั้งคะจะใช้แบบเยอะไปหน่อยนะคะเลยหมดเร็วประมาณแบบไม่ถึงยี่สิบวันนะคะก็หมดแล้วนะคะ ก็อันนี้คือผลลัพธ์ของคนที่มีจำนวนสี่สิบเจ็ดคนที่มีอายุระหว่างสามสิบถึงหกสิบห้าปีนะคะก็เห็นไหมคะว่าอายุสามสิบก็เริ่มเสื่อมแล้วนะคะอ่ะอันนี้คือหน้าเจี๊ยบเองนะคะพีชีพมากนะคะ คือนี่คือหนึ่งคืนที่เจี๊ยบใช้อันนี้คือขวดแรกนะคะจะบอกว่าเจี๊ยบเป็นคนที่ เอ่อผิวหน้าก็ไม่ได้ดีนะคะแต่ก็ใช้ Artistry มาตลอดนี่คือคือใช้มาเป็นสิบปีแล้วนะคะแต่ว่าพอเราอายุเยอะนะคะเจี๊ยบอายุสี่สิบแปดนะคะแต่ว่าริ้วรอยเนี่ยมันมีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าทำยังไงให้หน้าผากหน้าผากจะเกิดเร็วมากหว่างคิ้วเห็นไหมคะเจี๊ยบชอบย่นจะเจี๊ยบชอบแบบเอ่อ ขมวดคิ้วในการมองถ้าถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ยจะมองลายไม่เห็นเลยนะคะก็ต้องใช้วิธีขมวดแต่ว่าเห็นเห็นมุมเห็นรูปด้านขวาไหมคะอันนั้นน่ะใช้สามวัน ผิวกระจ่างใสเห็นได้ชัดมาก สีผิวเห็นได้ชัดว่ามันใสขึ้นนะคะ แล้วก็เนียนเรียบขึ้น สมัยก่อนเจ๊จะเป็นคนที่มีผิวเนี่ยเป็นผดเล็กๆตลอดเลย แล้วก็เป็นคนที่เอ่อมีสีผิวไม่สม่ำเสมอเลยนะคะ ก็มันทำให้ผิวผิวเราเนี่ยสม่ำเสมอ นี่คือขวดแรกนะคะหนึ่งคืนอ่านี่คือหน้าเจี๊ยบเองนะคะ อันที่สองนะคะอ่าเจี๊ยบก็มี เอ่อเม็ดสีผิวเหมือนกันนะคะ สังเกตว่าวันนี้ทำไมเราจะมีฝ้าบริเวณ อันนี้หน้าสดนะคะ หน้าสดเจี๊ยบเนี่ยคือคือตื่นนอนมาแล้วเจี๊ยบถ่ายเลยนะคะ ไม่มีการเมคอัพใดๆทั้งสิ้นไม่ได้ทาครีมอะไรเลยนะคะ หน้าสดมาก แล้วก็มีมีจุด จุดจุดมีเขาเรียกอะไรอะเม็ดสีผิวนะคะ คล้ายๆฝ้าขึ้นเล็กๆนะคะ สังเกตว่าด้านขวานะใช้แค่สามวันนะมันจางลงเร็วมาก แล้วก็รูขุมขนเนี่ยกระชับผิวกระชับมาก แล้วก็สังเกตด้วยใต้ดวงตาใต้ดวงใต้รอบดวงตาด้านล่างนะคะ จากผิวคล้ำๆนะคะ สีคล้ำๆเนี่ยมันก็ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ เจี๊ยบเนี่ยเอาวิตามินซีเนี่ยไป阿拉สก้าด้วยนะ คือจะเปิดใช้วันที่สามกันยา แล้ววันที่หกกันยาเนี่ยจะต้องเดินทาง เจี๊ยบรู้สึกว่าที่阿拉สก้ามันน่าจะ ผิวแห้ง เพราะว่าอากาศมันแห้งมาก เจี๊ยบก็เลยพกใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะ แล้วก็กลัวแตกมาก คือแพ็คก็อย่างดีมากนะคะ เพราะว่าคือกูแตกไปนี่คือจะร้องไห้นะคะ แต่ก็เอาไปใช้จนกลับมาจาก阿拉สก้าวันที่สิบเจ็ดนะคะ เจี๊ยบไปวันที่หกกับสิบเจ็ดเนี่ยก็หมดพอดีนะคะ เจี๊ยบก็ใช้แค่เพียง สิบห้า วันจริงๆนะคะ ขวดหนึ่งก็ผลลัพธ์ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็สามวันนะคะ ในตอนนั้นขวดแรก อันนี้คือขวดที่สองที่จะเปิดใช้ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ขวดที่สองเนี่ยซื้อตอนโปรโมชั่น เวลาสินค้าใหม่ออกมานะคะ ทุกคนเราเป็นเราเป็นผู้ประกอบการหนึ่งใช่ไหมคะ เวลาบอดี้คีออกมาเนี่ยเรายังอยากใช้มันเลย ยังอยากกินเลย ทีเนี้ยอาร์ติสตี้เนี่ยมันทำให้เราสวยนะ มันทำให้เราแบบคือหน้าเราคือหน้าร้านนะ ไม่ใช่แค่หุ่นอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยหน้าเราก็ต้องสวย ก็ต้องผิวกระชับนะคะ ถึงไม่ต้องแบบเมคอัพหน้าสดหรือหรือแบบแต่งหน้าแบบ glow glow เนี่ยเราก็สวยแล้วนะคะ ก็อันนี้จะเป็นขวดที่สองที่เจี๊ยบใช้นะคือหนึ่งคืน อันนี้คือหนึ่งคืนเห็นไหมคะว่าเม็ดสีผิวอะมันก็ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยค่ะ คือจะบอกว่า love ขวดนี้มาก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้กับทุกวัย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถใช้ขวดนี้ได้หมด แล้วสิ่งสำคัญคือมันราคามันจับต้องง่ายมาก แล้วก็ทำตลาดได้ดีมาก ถ้าเรามี before after หุ่นแล้ว เราน่าจะมี before after ที่เป็นหน้าหน่อยไหมคะ แล้วมันก็อยู่ใน ชุด Beauty Skin เริ่มต้นของเราเป็นหนึ่งในตัวหนึ่งที่เป็นนางเอกมากขาดไม่ได้นะคะขาดวิตามินซีคือผิวเราไม่ใสเรายังขาดวิตามินไม่ได้เลยร่างกายเรายังขาดวิตามินไม่ได้เลยอะค่ะผิวหน้าเราก็ขาดวิตามินไม่ได้เช่นกันนะคะอันเนี้ยเออแล้วก็อันนี้คือบริเวณ เอ่อตรงกลางหน้าล่ะเจี๊ยบก็จะชอบแบบถ่ายเชื่อไหมเจี๊ยบถ่ายรูปหน้าตัวเองเนี่ยเยอะมากเลยนะเพราะเจี๊ยบอยากรู้ว่าแบบหน้าเจี๊ยบเนี่ยมันมีพัฒนาการขึ้นไหมแต่ละครั้งที่เจี๊ยบใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆขึ้นเพราะเราอยากรู้แล้วเราก็อยากจะบอกองค์กรอยากบอกทุกคนว่าอันนี้มันดีโอชอบตรงนี้เพราะอะไรดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเรานะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะคะเราจำเป็นต้องลองใช้ก่อนก่อนที่เราจะขายให้คนอื่นจริงปะ ขายตัวเองให้ได้ก่อนค่ะใช้ให้ได้ก่อนใช้ดีประทับใจนะคะเราก็จะบอกต่อเพื่อนบอกต่อนักเรียนของเราว่าเฮ้ยมันดีมากเลยอะค่ะเพราะว่าเวลาลดน้ำหนักแล้วแน่นอน ไขมันบนหน้าเราก็หายค่ะดังนั้นบางคนก็จะมีการหย่อนคล้อยถ้าเขาไม่ดูแลดีๆนะคะดังนั้นเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ให้กับนักเรียนทุกคนที่เข้าคอร์สอยู่ในช่วงของลีนไขมันเจี๊ยบแนะนำเลยนะคะว่าใช้เลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเจี๊ยบเข้าคอร์สเจี๊ยบก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ผิวหน้าเราก็จะไม่มีปัญหาด้วยอันนี้คือ สามวันของเจี๊ยบเองนะคะก็ดีขึ้นแล้วก็ นะคะอีกนิดนึงนะคะ จะบอกว่า ผลลัพธ์นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูผิวมีความชุ่มชื้น หลังใช้ห้าวัน แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดูกระจ่างใสอ่ะเห็นหน้าเจี๊ยบแล้วสามวันถ้าใช้หนึ่งเดือนนะคะริ้วรอยที่มองเห็นแล้วเนี่ยดูลดเลือนลงเนี่ยประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนบางคนอาจจะใช้หนึ่งขวดอ่ะจะว่าหนึ่งขวดอาจใช้แบบอาจจะไม่ได้ใช้แบบเจี๊ยบหน้าเจี๊ยบอาจจะใหญ่แก้มเยอะอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบใช้เยอะอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราใช้นะคะเขาให้อยู่ในเอ่อที่เปิดแล้วนะคะไม่เกินหนึ่งเดือนไม่งั้นวิตามินซีมันจะสูญสลายนะคะต้องใช้ให้หมดภายในหนึ่งเดือนคือเจี๊ยบกลัวมันเสียไงเจี๊ยบก็เลยใช้เร็วไปหน่อยนะคะแล้วก็วิธีการใช้นะคะคลิปเยอะแยะมากมายนะคะหมุน dropper ออกแล้วก็กดซีรั่มเข้าไปแทนแล้วก็ปล่อยผงวิตามินซีแล้วก็เขย่าเออมันสุดยอดภายประมาณหนึ่งนาทีนะคะผงก็จะละลายหมดเลยแล้วหลังจากนั้นนะหลังจากนั้นนะคุณผสมเสร็จคุณทาเลยนะคะสี่ห้าหยดทาที่ปลายนิ้วนะคะ เอ่อจะบอกว่าเทลงใส่มือก็ได้เพราะว่ามือเราไม่มีรูขุมขนนะคะหรือว่าจะหยด drop ที่หน้าเราเลยแล้วก็ปะขึ้นแล้วก็กดลงไปนะคะเช้าขึ้นมานะคุณสวยข้ามคืนแน่นอนเจี๊ยบเจี๊ยบการันตีได้แน่นอนแล้วก็สุดท้ายนะคะ จะบอกว่าอันนี้คือหนังหน้าเจี๊ยบเองผิวหน้าเจี๊ยบนะคะที่เจี๊ยบลดน้ำหนักแล้ว อันนี้คือ แปดปีเจี๊ยบอยู่ในธุรกิจลดน้ำหนักมาแปดปีนะคะอันนี้คือการเข้าคอร์สเจี๊ยบเป็นคนที่มีกระนะคะ มีริ้วรอยเจี๊ยบเป็นคนผิวผสมด้วยนะคะผิวมันก็เยอะรูขุมขนก็กว้างผิวแห้งก็มาริ้วรอย fine line ก็เยอะนะคะแต่วันนี้เจี๊ยบอายุสี่สิบแปดที่ยังมีใบหน้าที่สามารถสู้กับเด็กอายุสามสิบได้นะคะจะบอกได้ว่าถ้าไม่ใช่ Artistry กับ Nutrilite นะคะไม่ได้แบบนี้แน่นอนแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ เราอะ เป็นผู้ประกอบการที่ดี ดังนั้นนะคะ ถ้าเราใช้นะคะ เราต้องใช้ก่อนนะคะ แต่เสียใจด้วย โปรโมชั่นนะมันไม่มีแล้ว แต่เจ๊ว่าถ้าการเป็นผู้ประกอบการที่ดีนะ ไม่มีโปรโมชั่นนะคะ เจี๊ยบก็ซื้อ ถ้าซื้อแล้วใช้แล้ว หน้าเราดีขึ้น เราสามารถที่จะทำตลาดเรื่องของ Beauty Skin ได้ นอกจากลดน้ำหนักแล้วนะคะ รูปร่างดีแล้ว ผิวพรรณต้องดี หน้าร้านเราไม่ใช่แค่หุ่นอย่างเดียว คือหน้าเราด้วยค่ะ ตอนนี้มีออฟไลน์บ่อยๆ ซูมเนี่ยแต่งหน้าได้ ใช้ MacBook ก็สวยจริงไหมคะ แต่เวลาเราไปเจอลูกค้าจริงๆเนี่ย เราต้องสวยตรงปก นะคะ ก็ไม่ได้ใช้รองพื้นอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าเราต้องสวยที่สุขภาพดีแล้วก็หุ่นดี ก็ฝากวิตามินซีตัวนี้ให้กับทุกคนนะคะ ว่าไปใช้รีบไปใช้แล้วก็รีบแชร์ให้กับนักเรียนของท่านก็เจี๊ยบก็หมดแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ